ชุดบรรเทาสาธารณภัยกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา ช่วยขนย้ายสิ่งของและทำความสะอาดภายในบ้านของพลทหารเอกชัยมโนรสในบ้านงิ้วงามตำบลแม่ตีบอำเภอง้าวจังหวัดลำปาง ซึ่งถูกมวลน้ำจากแม่น้ำวังเอ่อล้นเข้ามาท่วมบ้าน รวมไปถึงบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงเพียงเล็กน้อย โดยกำลังพลได้ให้การช่วยเหลือขนย้ายสิ่งของมีค่าภายในบ้าน ไว้บนที่สูง และล้างทำความสะอาดใต้ถุนบ้าน ซึ่งเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง หลังระดับน้ำที่ไหลหลากเข้ามาท่วมภายในบ้านลดลง คงเหลือแต่เศษดินโคลนให้กลับคืนสู่สภาพเดิมสำหรับพลทหารเอกชัยเป็นทหารกองประจำการสังกัดกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ซึ่งถือว่าเป็นน้องทหารคนเล็กของกองทัพบก ทางหน่วยได้ให้ความสำคัญใส่ใจดูแล เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน ตามนโยบายของกองทัพบก สร้างความซาบซึ้งใจที่ได้รับการช่วยเหลือแก่ครอบครัวเป็นอย่างมาก